เรานะครับ
สวยๆ แล้วยกขึ้นมาให้หนึ่งทินกรไกลหน่อยขึ้นมาให้หนึ่งทินกร ไกลหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับโอ้โห
หมดทุนได้แต้ม
ยกขึ้นมาแบบโอ้โหขึ้นมาแบบ โอ้โหมากๆในตอนนี้ครับเจ้าโอม
ไว้ได้นะครับนะฮะ
เอาเลยครับมาชมกันกับคู่นี้9-12ครับ
9-12
ก็ตอนนี้ยังในรอบแรกยังไม่จบนะครับ
เกมเสิร์ฟของนภพลซ้ายจากสุดอูริอูแล้วเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับ
แต่ละทีมก็
ดื่มได้แต้ม
ฝั่งนี้เป็นนภพลครับบนสุพรรณหน้าซ้ายชงเป็นกัปตันเชนครับ
เดินทางมาไกลจากทั่วประเทศนะครับ
หน้าขวาเป็นพี่หนึ่งธินกร
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่
โอ้โห 40 บวกทั้งทีมครับป๋าพลนี่50ส่วนฝั่งนู้นครับแบ็คเป็นพี่อาร์ตหน้าขวาทำเป็นน้อง
ร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดไม่ได้นะครับต้องขอบคุณท่านนายก
โอมครับ
13-9
หน้าซ้ายชง
เทศบาลตำบลหัวรอนะครับ
จำชื่อไม่ลืมเฉยอะไรวะ
ท่านนพคุณหาพยัคฆ์นะครับที่คิดโครงการดีๆ
แต่ยกดีมากครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้แต่หยอด
ครั้งนี้เกิดขึ้นมา
มาที่หน้าขวาไม่ข้ามครับ
หมดทุนได้แต้ม
อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นพี่แดงชุมพงศ์นะครับ
เอาเลยครับรุ่นพี่ดีกรีอดีตทีมชาติครับ
นะฮะ
ทีมชาติชายหาดครับพี่หนึ่งธินกร
ซึ่งก็เป็นหัวเรือใหญ่ของชมรมตะกร้อพิษณุโลกบ้านเรานะครับพิษณุโลกนะครับกลับ
เจ้าของฉายา 100 ท่อ
13
มายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาเจอกับแบ็คดาวลุ่งที่สดมากๆในตอนนี้ครับเจ้าโอม
หมดทุนได้แต้ม
โอ้โห เสิร์ฟคมจัดครับ มาพอลูกนี้ครับ
ถ้านักกีฬาท่านไปนะครับนะฮะ
13
ถ้าบาดเจ็บรู้สึกไม่สบายหรือว่าเจ็บนะครับก็มาพบแพทย์ทางโรงพยาบาล
ต่อ 11 ครับ ดูเกมเสิร์ฟลูกนี้
พิษณุเวชนะครับนะก็มาดูกรรมการให้พวกเรานะครับ
ยาเสิร์ฟเปิดด้วยหลังเท้าสวยๆ แล้วยกขึ้นมาให้หนึ่งทินกรไกลหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับโอ้
หมดทุนได้แต้ม
โห ต้องไปจับตรวจบัตรหน่อยแล้วครับพี่หนึ่งครับปีนี้น่า 43 แล้วพี่หนึ่งครับ
ในรอบแรกนี้เราก็จะเอาที่1กับที่2ไปเล่นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ
ธินกรพันเทศครับสดจีครับ
ทั้งหมด16ทีมนะครับต่อไปก็จะแพ้ต่อนะครับ
คนนี้ก็สดเหมือนกันครับคนนี้เนี่ย
เราแข่งกัน
มาดูความคมของเขาครับตัวเสิร์ฟซ้ายครับ
วันเดียวจบนะครับนะฮะ ถ้วยพระราชทานใบนี้ท่านเอากลับไปได้เลยนะครับนะฮะ
12-13
12 ต่อ
สปอนเซอร์ต่างๆนะครับที่ส่งเข้ามานะครับก็เป็นเกียรตินะครับ
13 บรรจงขึ้นมาลูกนี้ตัดยอดเป็นหนึ่งครับ ยกขึ้นมาแบบโอ้โห
ดูนะครับเตะกันทั่ว
น้ำดื่ม
ท่วม
หมดนะครับ
ได้แต้ม
เกินเจ้าโอมครับ
ระดับยอดฝีมือทั้งนั้นนะครับ
สดมากๆครับตอนนี้น้องโอมครับ โหพี่หนึ่งบอกเตะไม่เกรงใจเลยโอ้โหท่วมลูกนี้ครับ
อีกแต้มเดียวเกม
เอาละครับต้องการเพียงแค่แต้มเดียวครับ ทางฝั่ง JR น้ำดื่มครับ จากพิกิตแม่สอดครับส่งเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ในรายการแข่งขันหัวรอพิษณุโลกครับครั้งที่1ครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิฐานธิราชเจ้าครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
14-12
และเกมเสิร์ฟลูกนี้เพื่อไปโอ้โห
ถูกออกบนทุนได้แต้ม 15-13 ครับเกมที่หลังครับเป็นแดนครับ
โอ้ลูกนี้ครับ จบเกมการแข่งขันครับ โอ้โห
ก็ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้น้องๆนักตะกร้อทุกคนนะครับนะ
นี่ครับ ยาร์ดครับ โอม
ฮะการตัดสินครั้งนี้เราก็ถือว่ากรรมการ
กิจครับ
ในเซตที่1ครับทีมน้ำดื่ม JR
เป็นธรรมที่สุดนะครับนะ
บิด
ได้รับความร่วมมือจากสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยเป็นอย่างดีนะครับ
ชนะได้คะแนน 15-13นักกีฬาพักครับ
ครับส่งมา